ครับวันนี้ เกิดมาจนคนอีสานครับที่พามายางตลาดนะครับเนาะอีกเทียหนึ่งครับมาหาซื้อผลบอกมอกไม้ครับ เชิญติดตามครับ นี่ครับ มันหนึ่งมืด คนมามันเรียบผลไม้อยู่ครับนี่ นี่อย่างนี้ห้าสิบบาทหกสิบบาทครับ เอาบักสมบักสมงามมึงว่ะเอาพี่มันหลุนงามเนี่ย อันนี้เท่าไหร่ ครับ ครับเนาะ อืม ผลบากมากไม่ย่างแก้วครับ อุปทาย ครับ จังหวะเลย เอาเดี๋ยวนี่ ครับเบื้องข้างในเพิ่นครับ นี่เนี่ย จะเอาดีเดี๋ยว ฮะ
มาแล้ว กินอะไรว่าเป็นท่า
โอเคท่า
โอ้ยกินอะไร
กินได้บ่เป็น
เหนียวเหนียวที่ข้อ
เออครับ ไปไป ไปบุญทางตลาด นะครับเนาะ ย่างไปเรื่อยๆครับ มันเสียผ้าอีกบ่ ฮะ ซื้อเสียอีกบ่
来，草莓三个一百，正坡面的，这个两百，整篮的两百。
ปากกะละแม่
ไปบ่
ครับครับ เออสาวเฮ้
谢谢。
ครับเนาะย่างไปเรื่อยๆ พ่อ ย่างชมวิวมันนะครับเดี๋ยวจะฮอดตลาดแหละ ฮอดตลาดจักหน่อยเนาะ
อือไปเบิ่งจ้ะ
มันฮอดสิบห้านาทีฮอดจักนาทีอยู่บ่เนี่ยจักสาม มันเป็นฮอดสี่ห้านาทีแล้วบ่ หืม ฮอดสี่ห้านาทีพอดีตาย เจ็ดนาทีแห่งโดน นี่ร้านนี้ร้าน
เอาเป็นน้ำบ่
โอ้ปิดไฟก็บ่ได้เว้ย ไม่ใจ ปิดไฟเบิดเลยโอ้ยนั่นนั่นโอ้ยเขาปิดแล้ว โอ้ยผู้สาว แหมเขาปิดไฟเบิดเลย อ้าวเข้าตลาดอ่ะ
ตรวจตรวจวัดวัดตรวจ
ครับผมปวดอมตะห่อนะครับเด้อเดี๋ยว นี่นะครับ ร้านขายกับข้าวขายไก่ครับมาพี่มาทำกันได้ไหมล่ะ เอ้ย มันแบบมืดมันเป็นตลาดหน่อยครับ นี่บักอูบักบวบคือบ้านเฮาล่ะครับ เป็นตลาดน้อย นี่ ตลาด ร้านไก่เขาแต่ว่า จะเอาปลาวะนี่ หรือว่าจะเอาปลา ฮะ นี่หดกุ้งหดปูครับ นี่ เป็นเครื่องที่เอาปลาอยู่นี่เขาจะตึ้งน้ำใส่ปลาอยู่ครับนี่ นะครับเนาะ อ่า มาฮอดอีกมาฮอดร้านเจ เว้ย เป็นละขายของของเพิ่นละนี่ร้านขายของ อาหารไทยนะครับนี่ ของไทยของเวียดนามมีนี่ก็มีเบิดครับนี่ มีทุกอย่าง ซื้อหยังบ่ นี่บ่ นี่เขามาซื้อตัวนึงอยู่นี่
ก็เอ๊ะ
นี่
มีแปดสิบบาทมั้ง สามร้อยห้าสิบ
กำลังเสียบหูยากกันอยู่เดี๋ยวนี้ ฮะอันนี้เป็นยังไงนะสั้นๆเลย บอกไม่ได้บ่ นี่ไหม
นั่นใส่หูมา
นี่
เออ ว่าอะไรแล้ว
บ่ได้บ่ <laughs>
ยังไม่
เพิ่นมีทุกอย่างครับ ซื้อเหล้าเนี้ยเขามาหาเหล้าก็ได้ ซื้อยังอ่ะ
ซื้อหยัง ข้างหน้าบ่
อ๋อจะซื้อจากอันพ่อให้เหล้าเด็กนั่นเนี่ย นะครับ ร้าน กับข้าวไทยเวียดนามอีหยังก็มีเบิดครับอยู่ในนี้ อินโด
ซื้อหยังเจ้าซื้อหยัง
นะครับเนาะ ออกมานี่ก็เป็นร้าน ขายดอกไม้ เนาะ ครับวันนี้ผมจะปิดคลิปมาเด้อครับเด้อขอ ถูกใจกดถูกใจให้ผมด้วยเด้อครับเด้อครับมีคลิปซ้ำนี้ได้คำนี้แหละครับ สวัสดีครับ